สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ทักทายเพื่อนๆ ร่วมอาชีพยูทูบเบอร์ทุกๆ ท่านนะครับ <laughs> เพื่อนๆ ทุกคนครับ บ่าวกวางกำลังจะเข้างานพี่น้อง เดินทางไปทำงาน ประมาณจัก 3 มื้อนะพี่น้องเนาะ 3-4 มื้อ ส่งงานจักหนึ่งคลิป คลิปยาวนะครับ คนหลายพี่น้อง บ่าวกวางก็เดินทางมาฮอด 3,000 กิโลเลยพี่น้อง 3,000 กิโลแล้วพี่น้อง ขาดอีก 1,000 กิโล น่าจะอีก 1,000 กิโลน่าจะประมาณจัก 2 เดือนนะพี่น้องนะ 2-3 เดือน ไม่น่าเกินสิ้นปีนี้ก็น่าจะครบนะครับผม ถ้าบ่เกิด ถ้าบ่ติดภารกิจ หมายความว่าคือบ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะพี่น้อง หมายถึง แต่ถ้าเกิดบ่าวกวางยังเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆ ก็สิฮอดไปตามเป้าหมายนะพี่น้องเนาะ ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพี่ๆ นะครับ เพราะว่าคุณยายคุณแม่นะครับ หลายๆ ท่านนะครับผมที่มาซอยบ่าวกวาง เฮ็ดมาก็ครบปีหนึ่งแล้วพี่น้อง 12 เดือนกว่า สิเข้า 13 เดือนเนาะ ใครอยู่หลักกิโลบ่ หลักกิโลก็ยังขยับดีอยู่นะครับ ก็ถือว่านั่นปานใดนะครับ ว่าตอนบ่าวกวางเฮ็ดช่องใหม่ๆ บ่าวกวางก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะพี่น้อง ไลฟ์ก็ไลฟ์ครั้งละครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง ช่วงแรก ช่วงเดือนแรก 2 เดือนแรก ยังบ่ได้เน้นไลฟ์นะพี่น้องเนาะ สังเกตง่ายๆ นะครับผม ไอ้คำว่างูกินหางเนี่ย อันนี้ก็คือตามความเข้าใจบ่าวกวางเนี่ย เฮาเฮ็ดได้ เราทำได้เท่าไหนของปีที่แล้วนะ ช่วงเวลาปีที่แล้ว ไอ้ตัวนั้นนี่ก็จะบ่เอามาบวกเลยพี่น้อง ผมคิดว่านะ อันนี้คือความเข้าใจของผมนะ ไอ้ที่เราทำ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นที่เราจะต้องสะสมของหลักกิโลใหม่พี่น้อง มันจะไปหักล้างกัน มันจะไปหัก คือถ้าคิดง่ายๆ คือ มันจะไปลบไอ้ส่วนของไอ้ที่เราทำไว้ของปีที่แล้วอ่ะ ของวันนั้นน่ะ ประมาณนะครับ ผมที่บ่าวกวางเข้าใจนะ แต่ว่าช่วงระยะเดือนแรก 2 เดือนแรกอะ บ่าวกวางบ่ได้เก็บหลักกิโลแบบว่า แบบโดนๆ นะ ไม่ได้ไลฟ์สดแบบครั้งละแบบยาวๆ ครั้งละ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้ครับผม บางเทื่อก็ขึ้นครั้งละ 1 ชั่วโมง ครั้งละ 30 นาที ประมาณนี้ครับผม หลักกิโลมันก็เลยแบบว่า หายบ่หลายประมาณนั้นนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเทียบกับปัจจุบันเนาะ ที่บ่าวกวางแบบ เขาเอิ้นว่าในความแบบขึ้นโดนๆ น่ะ มันสิได้หลายกว่าสถิติเก่านะ ผมก็เลยว่างูมันเลยบ่ได้กินหลายปานใดนะครับ อันนี้ตามความเข้าใจของบ่าวกวางนี่พี่น้อง ก็เลยยังพอสิไปได้อยู่พี่น้อง ยังพอจะแบบสะสมไปได้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยบ่าวกวางจะเล็งใส่ก่อนสิ้นปีพี่น้องมันครบเนาะ บ่าวกวางก็ขอบพระคุณหลายๆ เลยครับ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนของเพื่อนหลายๆ ท่านนะครับผม มีทั้งแบบเพื่อนเพิ่นมาจอดไว้ให้เนาะ ชมหนัง หนังสั้นหนังยาวให้พี่น้อง หรือว่ามารับชมย้อนหลังให้ บ่าวกวางขอบพระคุณมากมายนะครับ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม นี่ก็ขอบคุณมาก